สวัสดีครับผมเป็นช่อง Extra Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแจ้งข่าวคราวเพิ่มเติมสำหรับกรณีของคนที่เข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 65 นี้แล้วขึ้นว่าไม่พบข้อมูล คุณจะต้องทำไงต่อไปบ้าง ก่อนจะไปฟังข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างก่อนนะครับประมาณ 2 วิเองนะฮะ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลพร้อมกันเลยนะครับ พร้อมแล้วไปเลย โอเคครับช่วงนี้นะครับทางเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นี้นะครับก็ยังมีการเปิดให้รับลงทะเบียนอยู่นะไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียน ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นี้ยังได้อยู่นะครับยังมีเวลาอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับทีนี้หลายๆท่านเนี่ยที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้เข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คสถานะการลงทะเบียนว่าสถานะการลงทะเบียนของคุณนั้นเปลี่ยนเป็นสถานะลงทะเบียนแบบสมบูรณ์แล้วหรือยังนะครับทีนี้ก่อนหน้านี้ผมได้แจ้งข้อมูลสำหรับคนที่เข้าไปสถานะแล้วขึ้นว่าสถานะไม่สมบูรณ์เป็นยังไงสมบูรณ์แล้วเป็นยังไงต้องทำยังไงต่อไปบ้างแล้วนะครับ แต่มีกรณีนึงนะครับที่มีเข้ามาถามคำถามพอสมควรเลยนะในช่องของผมนะครับ หลายๆคนเข้ามาถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปตรวจเช็คตรวจสอบแล้วเนี่ยขึ้นสถานะว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนนะครับเขาจะต้องทำยังไงบ้างสาเหตุหลักๆมันมาจากอะไรสาเหตุที่ขึ้นแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าข้อมูลของคุณนั้นยังไม่ได้ถูกนำเข้าไปสู่ระบบการลงทะเบียนดังนั้นถ้าใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับถ้าหากว่าคุณไปลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนต่างๆนะครับแล้วที่จุดรับลงทะเบียนนั้นรับข้อมูลไว้เป็นเอกสารแต่ยังไม่ได้มีการคีย์ข้อมูลลงมาใน computer ต่อหน้าคุณเลยนะครับนั่นหมายความว่าในจุดรับลงทะเบียนมันอาจจะยังไม่ได้ข้อมูลของคุณนั้นลงไปในระบบเพื่อที่จะดำเนินการลงทะเบียน ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้นะครับฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องเข้าไปลงทะเบียนใหม่อีกรอบหนึ่งผ่านทางระบบผ่านทางเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็จะชัวร์ที่สุดแล้วนะครับก็สำหรับใครที่เข้าไปตรวจสอบแล้วขึ้นแบบนี้นะแนะนำว่าให้รีบหน่อยนะครับเพราะว่าจะหมดเขตการลงทะเบียนในสิ้นเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับแนะนำเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เข้าไปลงทะเบียนนะครับให้ย้อนไปดูคลิปผมนะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะแนะนำวิธีการลงทะเบียนสำหรับทั้งคนที่โสดนะครับแล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วมีบุตรแล้วก็จะต้องไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมนะตามระบบที่ได้แจ้งมานะครับส่วนใครที่เป็นคนโสดก็พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บคุณก็รอเข้าไปตรวจสอบสถานะก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วนะครับขึ้นสถานะว่าการลงทะเบียนนั้นยังไม่สมบูรณ์นะครับคุณก็จะต้องเอาเอกสารที่ เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ทำให้การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ไปยื่นเพิ่มเติมนะครับที่จุดลงทะเบียนที่คุณเคยไปลงทะเบียนไว้ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะครับก็สามารถที่จะไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมที่จุดบริการจุดไหนก็ได้นะครับก็สำหรับข้อมูลวันนี้มาแจ้งเพิ่มเติมให้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ช่องทางใหม่2ช่องทางนะครับช่องทาง TikTok แล้วก็ Line Boom นะครับฝากเข้าไปติดตามพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีคำถามก็สามารถมาทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆนะครับสามารถเข้ามาแชร์ริ่งแบ่งปันมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆสมาชิกในช่องเราด้วยกันนะครับก็เป็นการแชร์ข้อมูลต่อๆกันไปนะครับจะได้ช่วยกันผ่านการลงทะเบียนในรอบนี้ได้อย่างดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ